ในฐานะการเป็นโค้ชช่วงแรกเรียกได้ว่าล้มเหลวเลยครับ เขาคุมวิมเบิลดันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า วันครับ แล้วก็ชนะแค่นัดเดียวจาก สิบสี่ เกม ก่อนที่โดนปลดออก แล้วก็แค่นั้นเลยครับ แล้วก็ห่างหายกับการคุมทีมเนี่ยอีกนานเลยครับ หก ปีเต็มๆครับ เรียกได้ว่าชื่อเสียงแทบจะ ถูกกลืนไปแล้วครับ ไม่อยู่ในสารระบบแล้วซ้ำไป ซึ่งพูดถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะ มันแทบจะหามุมที่มาเกี่ยวข้องกับทีมชาติไทย ยากมากๆครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากกด subscribe ก่อนเลยนะครับให้กับช่องของเราครับ Main Stand Thailand ครับ วันนี้มาในเรื่องของทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งครับ แน่นอนครับ ทัพช้างศึกของเรากำลังจะลงสนามในศึกสำคัญนะครับ นั่นก็คือ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้ครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายครับตั้งแต่ผู้จัดการทีมครับก็เป็นมาดามแป้งครับคุณนวลพันธ์ล่ำซำเข้ามารับบทบาทตรงนี้ รวมถึงการตั้งเฮดโค้ชคนใหม่ครับ นั่นคือมาโน โพลกิ้งนี่คือกุนซือต่างชาติรายที่ สิบห้า นะครับของทีมชาติไทยของเรา แต่ถ้าเราจะถามว่าก่อนหน้านั้นนะฮะกุนซือต่างชาติคนไหนสร้างความประทับใจและอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลชาวไทยมากที่สุดคนหนึ่งผมว่าหลากหลายคำตอบนะครับแต่ว่าน่าจะมีหนึ่งคนที่หลายคนนึกถึง นั่นคือปีเตอร์ วิทครับ หนุ่มร่างใหญ่ชาวอังกฤษที่มารับภารกิจแบบเร่งด่วน แต่สามารถกอบกู้แรงศรัทธา จากแฟนบอลชาวไทยได้ เขาทำมันได้ยังไง แล้วเรื่องราวตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามไปพร้อมๆกันที่นี่นะครับ ผมเริ่มที่ เรื่องราวของเขาสมัยเป็นนักฟุตบอลครับปีเตอร์ วิทเป็นคนอังกฤษครับ แล้วก็เป็น กองหน้าสไตล์สไตล์อังกฤษเลยนะครับ รูปร่างสูงใหญ่แรงปะทะดีนะฮะ ลูกกลางอากาศดีนะฮะแข็งแกร่ง แล้วก็จบสกอร์ในกรอบเขตโทษได้อย่างยอดเยี่ยม ชีวิตการเล่นฟุตบอลของเขาค่อนข้างจะพเนจรครับ เล่นไปแตะหลักสิบสโมสรนะครับ แต่ถ้าจะเอาแบบช่วงที่มันพีคที่สุดเนี่ย ก็คือช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง Nottingham Forest กับ Aston Villa ครับ เกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ เจ็ดสิบ ต่อต้นทศวรรษ แปดสิบ ครับ กับ Forest เนี่ย เขากลายเป็นกำลังสำคัญครับ ช่วยให้ทีมนั้นคว้าแชมป์ลีกสูงสุด สมัยนั้นเรียกว่าดิวิชั่นหนึ่งครับ ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดถึงเจ็ดแปด ครับ แล้วก็พ่วงด้วยแชมป์ลีกคัพด้วยนะครับ ซีซั่นนั้น top form มากครับ ยิงไป สิบเก้า ประตูนะครับ คว้ารางวัลดาวซัลโวด้วย ถัดจากนั้นครับ เขาก็ย้ายมาอยู่กับแอสตันวิลล่า แล้วก็ กลายเป็นความทรงจำที่หลายๆคนพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ครับ เพียงแค่ฤดูกาลแรกกับสิงห์ผงาดนะครับ ปีเตอร์ วิธในวัย ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยยิงไป ยี่สิบ ประตูจาก สามสิบหก เกมครับ ช่วยให้วิลล่านั้นคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งสำเร็จในฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดศูนย์ถึงแปดหนึ่ง ครับ แล้วก็ปีถัดมาครับ โอ้โห สุดๆครับ วิลล่าเดินทางไปถึงรอบชิงชนะเลิศครับ ในยูโรเปียนคัพ ก็คือถ้วยใหญ่ของสโมสรยุโรป หรือว่าเทียบเท่าก็คือปัจจุบัน ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นแหละครับ แล้วนัดชิงชนะเลิศเจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับ ปรากฏว่าปีเตอร์ วิธกลายเป็นฮีโร่ของทีมครับ ยิงประตูชัยได้ครับนาที หกสิบเจ็ด และเป็นประตูโทนครับ ให้กับแอสตันวิลล่านั้นเฉือนเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้ หนึ่งศูนย์ คว้าแชมป์ยุโรปมาครอง ณ เวลานั้นเขาคือ เรียกว่าเป็น บิ๊กฮีโร่เลยครับของสโมสร แล้วก็ต่อเนื่องด้วยการไล่คว้าแชมป์ยูโรเปียนซูเปอร์คัพพร้อมกับฝากผลงานรวม ยิงทั้งหมดนะฮะให้กับวิลล่าเนี่ย เก้าสิบ ประตู ในช่วงระยะเวลา ห้า ปี ที่เล่นให้กับสโมสร หลังจากนั้นก็โยกย้ายไปเรื่อยครับ เล่นอีกประมาณ ห้า ปีก่อนที่จะแขวนสตั๊ดในฐานะการเป็นนักฟุตบอลนะครับ โอเคครับ เขาอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่า โอ้โหอยู่ในระดับท็อปติดทีมชาติอังกฤษตลอดเวลาอะไรขนาดนั้น แต่ว่าผลงานกับระดับสโมสร ถือว่าประสบความสำเร็จครับ เพียงแต่ว่า ในฐานะการเป็นโค้ช ช่วงแรกเรียกได้ว่าล้มเหลวเลยครับ เขาคุมวิมเบิลดันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า วันครับ แล้วก็ชนะแค่นัดเดียวจาก สิบสี่ เกม ก่อนที่โดนปลดออก แล้วก็แค่นั้นเลยครับ แล้วก็ห่างหายกับ การคุมทีมเนี่ยอีกนานเลยครับ หก ปีเต็มๆครับ เรียกได้ว่าชื่อเสียงแทบจะ ถูกกลืนไปแล้วครับ ไม่อยู่ในสารระบบแล้วซ้ำไป ซึ่งพูดถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะ มันแทบจะหามุมที่มาเกี่ยวข้องกับทีมชาติไทย ยากมากๆครับ ซึ่งถ้าเรามองกลับมาที่ ทีมชาติไทยของเราครับในตอนนั้นก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าแปด กำลังขาขึ้นเลยครับ รุ่งโรจน์เลยครับ ผลผลิตจากทัพนักเตะชุดดรีมทีม ทยอยขึ้นมาสู่ทีมชาติ กลายเป็นกำลังสำคัญ คว้าเหรียญทองซีเกม สาม สมัย แชมป์อาเซียนหรือว่าไทเกอร์คัพเนี่ยนะฮะ ในสมัยแรกปี หนึ่งเก้าเก้าหก และยังผ่านเข้ารอบสุดท้ายในศึกเอเชียนคัพ สอง สมัยติดต่อกันครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง และ หนึ่งเก้าเก้าหก อันดับโลกก็ค่อยๆ ขยับขึ้นเรื่อยๆครับ จากอันดับ หกสิบ ในเดือนมีนาคมครับ ขึ้นมาอันดับ สี่สิบห้า ในเดือนสิงหาคม ซึ่งช่วงปลายปีนะครับ ยังมี สอง รายการใหญ่รออยู่ครับ ก็คืออาเซียนคัพ ในตอนนี้ก็เรียกว่าไทเกอร์คัพนะฮะ แล้วก็เอเชียนเกมครับ เพราะว่าในรายการไทเกอร์คัพนะครับ ทีมชาติไทยเจอ มรสุมวิกฤตศรัทธาเข้าไปแบบ เต็มๆเลยครับ จากแมตช์ครหานัดสุดท้ายของรอบแรกครับ ที่เราเจอกับอินโดนีเซีย ซึ่งเงื่อนไขก็คือใครจบอันดับหนึ่งของกลุ่ม จะต้องไปเจอกับเวียดนามที่เป็นเจ้าภาพ แล้วคุณต้องเดินทางย้ายเมืองนะฮะ ประมาณอีก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร จาก นครโฮจิมินห์ไปฮานอยครับ ปรากฏว่าทั้งสองทีมลงเล่นแบบเหมือนไม่อยากเป็นผู้ชนะ สบโอกาสก็พยายามยิงเข้าประตูเองด้วยซ้ำไป ผมเชื่อว่าเป็นเป็นเรื่องที่ แฟนบอลชาวไทยทุกคนจำกันได้ดีอยู่ครับ แล้วท้ายที่สุดมันก็เละเทะเลยครับ เราก็ไปไม่ถึงรอบชิงชนะเลิศครับ จบทัวร์นาเมนต์ได้เพียงแค่อันดับสี่ เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลแบบโจมตีอย่างหนักหน่วงมาก จนทีมแบบแตกกระจายเลยครับ นักเตะไปทางโค้ชไปทาง ซึ่งณเวลาตรงนั้นเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่ สาม เดือนเท่านั้นครับ ก่อนที่เอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ซึ่งไทยเราเป็นเจ้าภาพ จะเริ่มต้นขึ้นในเดือนธันวาคม แม้ว่าจะชวดแชมป์อาเซียนนะครับ แต่ว่าคะแนนสะสมใน FIFA Ranking ของเราเนี่ยยังดีพอที่จะขยับขึ้นไปรั้งอันดับ สี่สิบสาม ของโลกครับ ในการประกาศในวันที่ สิบหก กันยายน หนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งถือว่าเป็นอันดับโลกที่สูงที่สุดของเรา จบจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ปัญหาก็คือยังไม่มีเฮดโค้ชเลยครับ ที่จะคุมทีมชาติไทยลุยศึกเอเชียนเกม คราวนี้ก็ต้องเร่งแก้ไขปัญหาครับ ณ เวลาตรงนั้นครับ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ โดยคุณวิจิตรเกตแก้วครับ เป็นนายกสมาคมนะครับ ก็พยายามหาทางกอบกู้ศรัทธาจากแฟนบอลให้กลับคืนมาโดยเร็วครับ แล้วช่วงเวลาดังกล่าวครับ มันอยู่ในช่วงของการคัดเลือกประเทศเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี สองพันหก ซึ่งสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ เนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ จึงเสนอตัวเข้ามาช่วย โดยทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยนะครับ จะพยายามช่วยเหลือทำกิจกรรมในด้านต่างๆ พัฒนาวงการฟุตบอลไทย หนึ่งในนั้นคือการส่งโค้ชมาช่วยพัฒนาครับ แล้วก่อนที่จะได้บทสรุปก็คือจิ้มไปที่ปีเตอร์วิทที่กำลังว่างงานอยู่ ทำให้โค้ชในวัย สี่สิบเจ็ด ปีณเวลานั้นครับ กลายเป็น กุนซือชาวอังกฤษคนแรกครับของทีมชาติไทยของเรา แต่อย่าลืมครับว่าปีเตอร์วิทนั้น ห่างหายจากการคุมทีมแบบจริงจังเนี่ยหลายปีแล้วครับ แถมข้อมูลในนักเตะทีมชาติไทยก็คงน้อยครับ ไม่รู้จักนักเตะคนไหนเลย แล้วเหลือเวลาอีกแค่ประมาณ สอง เดือนครับ ก่อนที่จะเริ่มทัวร์นาเมนต์ และท่ามกลางวิกฤตศรัทธาด้วยครับ ที่หลายๆคนวิพากษ์วิจารณ์กัน โอ้โห งานหนักมากๆนะครับ หลังเขารับตำแหน่งครับ ปีเตอร์วิทรู้ดีครับว่าเขาต้องพยายามอย่างหนักมากครับ ในการพาทีมผลักดันไปใน จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิม งานแรกของเขาคือไม่ใช่เรื่องของแท็กติกครับ ไม่ใช่เรื่องของระบบการเล่นครับ แต่เป็นเรื่องของวิธีคิดหรือว่าทัศนคติครับ แม้ว่าเจ้าตัวอาจจะไม่สามารถใช้ภาษาหรือตะโกนหรือสบถหรือ สอนเป็นภาษาอังกฤษอย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ก็จะพยายามครับ พยายามใช้วิธีการอย่างอื่น ภาษากายหรือการทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยน แนวความคิดของนักเตะในชุดนั้นครับ ให้กลับมามีความมุ่งมั่นอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้อีกหนึ่งจุดเด่นที่ถูกชื่นชมก็คือ เขาเต็มไปด้วยระเบียบวินัยครับ แต่จะเป็นระเบียบวินัยที่ครอบด้วย เสียงหัวเราะรอยยิ้มและอารมณ์ขัน เป็นเสน่ห์มากครับ เสน่ห์ของผู้ชายคนนี้ครับ แล้วก็ใช้ประสบการณ์โดยตรงของตัวเองเนี่ยแหละครับ แม้นะการเป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งครับในลีกของอังกฤษ เอามาช่วยเติมเต็มครับ ถึงขนาดที่ว่าธวัชชัยสัจกุลครับบิ๊กหอยของเราครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมในชุดนั้นนะครับ ถึงเอ่ยปากชมเลยครับว่าปีเตอร์ วิธเก่งมากครับ ในสภาวะการเป็นผู้นำแล้วก็อ่านเกมได้ดีเป็นพิเศษ อีกทั้งยังมีวิธีการครับในการกระตุ้นนักเตะใช้หลักจิตวิทยาเข้ามาช่วยเหลือ สิ่งเหล่านี้แหละครับได้แสดงให้แฟนบอลไทยทั้งประเทศนั้นได้เห็นครับ เมื่อศึกเอเชียนเกมเริ่มต้นขึ้น ปีเตอร์ วิธพาทัพช้างศึกเดินหน้าผ่านรอบแรกอย่างสวยงามครับ แล้วก็ต่อด้วยผ่านไปถึงรอบสอง และมาถึงรอบน็อกเอาท์นั่นคือรอบแปดทีมสุดท้าย เจอกับเกาหลีใต้ครับ แม้ว่าจะต้องต่อสู้กับทีมระดับ big name นะฮะของทวีป แต่กุนซือชาวอังกฤษยังวางแท็กติกจนสามารถสู้ได้อย่างไม่เป็นรองครับ แม้ว่าจะต้องเสียเปรียบในเรื่องของผู้เล่นเหลือไม่แค่เก้าคนครับ เพราะว่าวรุษศรีมะคะและสุรชัยจิรสิริโชติโดนใบแดงไล่ออกไป ท่ามกลางสถานการณ์ที่มันเป็นรองครับ จบเกม เก้าสิบนาทีเสมอกันอยู่ ต้องต่อเวลาพิเศษไปอีก ตัวเล่นก็เหลือน้อยกว่า ปีเตอร์ วิธยังคงปลุกเร้านักเตะครับ ปลุกเร้าให้ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง ปลุกเร้าให้ลงไปในสนามและทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถให้สมกับแฟนบอลราวๆ หกหมื่น คนที่อยู่ในสนาม ให้สมกับที่คุณมีแฟนบอลแต่ในระดับ หกหมื่น คนในสนามราชมังกีฬาสถานนั้นเข้ามาให้กำลังใจ ทำให้แฟนบอลมีความสุขครับ และปาฏิหาริย์มันก็เกิดขึ้นจริงๆครับ ซึ่งครั้งหนึ่งก่อนที่จะเริ่มทัวร์นาเมนต์นี้นะฮะ ปีเตอร์ วิธเคยพูดว่ามีหลายทีมแข็งแกร่งที่เข้ามาแข่งขันในครั้งนี้ครับ ทั้งเกาหลีใต้ทั้งญี่ปุ่น แต่ฟุตบอลมันเป็นเพียงแค่เกม ถ้าเราเล่นได้ดี เราก็จะได้บางอย่างกลับคืนมา บางอย่างที่ปีเตอร์ วิธบอกไว้เกิดขึ้นในเกมที่เจอเกาหลีใต้ครับ แต่มันเป็นบางอย่างที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินครับ ช่วงต่อเวลาพิเศษ ธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูลครับ กดเปรี้ยงด้วยขวา เสยเพดานตาข่ายตุ้มกลายเป็น golden goal ครับ ทำให้ทีมชาติไทยของเราชนะเกาหลีใต้ สองหนึ่ง เข้าสู่รอบรองชนะเลิศอย่างน่าเหลือเชื่อครับ แม้ว่าสุดท้ายแล้วเราจะจบอันดับสี่ในศึกเอเชียนเกมนะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทย ครั้งแรกเนี่ยเราทำได้เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่จีนครับ แต่นั้นมันเป็นการบ่งบอกครับว่าปีเตอร์ วิธเข้ามา แล้วสร้าง Impact ได้ทันทีครับ แล้วมันก็เดินหน้าต่อเนื่องครับ เขาใช้เวลาไม่กี่เดือนครับ กอบกู้ศรัทธาจากแฟนบอลให้กลับมา และไม่หยุดเพียงแค่นั้นครับ ปีเตอร์ วิธยังพาทัพช้างศึก สร้างความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ผลงานระดับ masterpiece มากมายครับ ถูกบันทึกบนหน้าประวัติศาสตร์ ระยะเวลา ห้า ปีที่เขาคุมทีมอยู่ ตั้งแต่การทวงคืนการเป็นเจ้าอาเซียนครับ ด้วยการเป็นแชมป์ไทเกอร์คัพ สอง สมัยครับ ปี สองพัน และ สองพันสอง โดยเฉพาะสมัยแรกเนี่ยนะฮะ ชนะ ห้า นัดรวดตั้งแต่รอบแรกยันรอบชิง แชมป์ซีเกมปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ แชมป์ถ้วยพระราชทาน คิงส์คัพ ปี สองพัน ผ่านเข้ารอบสุดท้ายเอเชียนคัพในปี สองพัน คว้าอันดับ สี่ ในเอเชียนเกมสมัยที่สองของตัวเองครับในปี สองพันสอง โดยรอบแบ่งกลุ่มนั้นปราบทั้ง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สามหนึ่ง เวียดนาม สามศูนย์ เยเมน สามศูนย์ แล้วก็เฉือนเกาหลีใต้ในรอบแปดทีมสุดท้าย หนึ่งศูนย์ ครับ ก่อนที่จะแพ้ญี่ปุ่น ในรอบตัดเชือก ศูนย์ต่อสาม และก็แพ้เกาหลีใต้ ศูนย์ต่อสาม ครับในนัดชิงเหรียญทองแดง นอกจากนี้ครับยังมีหนึ่งผลงานก็คือการพาทีมชาติไทยครับไป เล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบ ทีมสุดท้ายของทวีปเอเชียนะครับเราอยู่ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบีย อิหร่าน บาเรน อิรัก หนักหน่วงทั้งนั้นครับ ซึ่ง ทั้ง แปด นัดในรอบนี้นะครับเราไม่ชนะเลยก็จริง แต่เราเสมอ สี่ แพ้ สี่ ครับ แล้วก็เป็นผลงานที่ ทำให้แฟนบอลนั้นภาคภูมิใจ เรียกได้ว่าตลอด ห้า ปีครับ ที่ปีเตอร์ วิทคุมทีมชาติไทยครับ ตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึงปี สองพันสาม ทำให้ทัพช้างศึกของเรานั้นดื่มด่ำกับความสำเร็จมากมายครับ ก่อนที่จะแยกทางไปหลังจากตกรอบคัดเลือกรอบสองในศึกโอลิมปิกเกมส์ สองพันสี่ นั่นเองครับ และหลังจากนั้นจนถึง ตอนนี้ครับ นับกันไปนับกันมานี่เป็น ยี่สิบ ปีแล้วนะครับที่ ยังไม่มีโค้ชต่างชาติคนไหนเลยครับ ที่สามารถพาทีมชาติไทยสร้างผลงาน ได้อย่างยอดเยี่ยม เหมือนที่ปีเตอร์ วิททำไว้ หวังว่า ในศึกครั้งนี้ครับ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ มาโน่ โพลกิ้งจะสร้างอะไรบางอย่างให้กับทัพช้างศึกของเรา เหมือนที่ปีเตอร์ วิท เคยทำเอาไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้เสมอครับ ด้วยพลังศรัทธา ของคนไทยเนี่ยแหละครับ สามารถพลิกชะตาบอลไทยได้ คิดเห็นไงบ้างครับกับคอนเทนต์นี้นะครับอ่ะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากช่องทางของเราด้วยครับ ใน Main Stand Thailand ของเรานะครับ แล้วก็นอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram รวมถึงช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast อ๋อมี TikTok แล้วด้วยนะครับ เข้าไป search เข้าไปดูกันได้ครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ